ก็ศีลห้า พรุ่งนี้ป๊าต้องขายเราแล้วนะ คือก็รู้อย่างหนึ่งว่ามีแต่ความหวังดีให้มันน่ะ มีแต่ความรักว่าอยากให้มันดูแลตัวมันเอง ดีๆนะศีลห้า คือเหตุผลที่ผมต้องขายนกอะนะ เลี้ยงมาแค่ 4-5 เดือนแต่ก็ผูกพันมาก เป็นสัตว์ตัวแรกในชีวิต ที่ผมรู้สึก ผูกพันใกล้ชิดที่สุดละตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ยิ่งกว่าหมาแมวปลาที่ไหนอีก อ้าวร้องอีก อื้อหือ คือมันก็น่ารักจริงๆอะนกซันคอนัวนะ แต่เหตุผลที่ผมต้องขายมันคือหนึ่งอะมันไม่ตอบโจทย์ชีวิต มันดึงเวลาผมไปเยอะ แล้วผมก็คิดจะไปบวชไง เอาเวลาไปปฏิบัติธรรมดีกว่า นะมัน คือ มันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรกับผมไง นกอะยกเว้นเป็นแค่เพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เวลาผมก็มีค่ามากกว่านี้ อันที่สองคือ ที่ทำให้ผมอะคือมันอยู่คนเดียวก็โดดเดี่ยวไง อยู่ในกรงตัวคนเดียว ผมก็มีเวลาเล่นกับมันแค่แป๊บเดียวเล่นไม่นาน วันหนึ่งก็พามันเดินรอบหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะมันแค่นั้นน่ะ ใช่ไหมแต่เหตุผลอีกข้อหนึ่งที่ทำให้ผมมาทำใจได้เนี่ยคือ เขาจะได้ไปอยู่เจ้าของใหม่ที่มีกรงเนี่ยใหญ่ 18 ตารางเมตร แล้วเขาจะมีเพื่อนด้วย เขาจะมีตัวผู้ตัวเมีย 4-5 ตัวรวมกัน เขาจะได้เป็นสร้างครอบครัวตัวเอง นะ เป็นพ่อคนละทีหนึ่งเอ้ยไม่เป็นพ่อนกก็ทีหนึ่งอบอุ่นอย่างเงี้ยอยู่กับเพื่อนฝูง แล้วเจ้าของใหม่เนี่ยเขาจะได้มีเวลาเล่นกับเจ้าตัวเนี้ยอย่างเต็มที่ คือเขาอยากจะซื้อนกเพราะว่าเขาอยากจะมีนกที่แบบที่เขาใกล้ชิดกับมันนะ แล้วตัวนี้ก็ดีคุ้นเคยกับคนเนี่ย ก็เนี่ยแหละคือ คิดดูขนาดเป็นแค่นกอ่ะ ผมยังเหมือนกับอะไรอาวรณ์กับมันเลยเนี่ยโอ้ยอย่านะศีลห้าชาติหน้าเกิดมาเป็นคนนะจะได้เจอกันใหม่ นะเจ้าเกิดมาเป็นนกอย่างนี้ป๊าก็ทำอะไรกับเจ้าไม่ค่อยได้อะนะ เจ้าก็ไปที่นั่นก็จะได้มีความสุข ไปเจอคนที่ดีกว่านี่แหละนะ เราก็คงมีบุญต่อกันเพียงแค่เท่านี้แหละมันก็ติดผมมากเลยนะ เรียกไปเรียกมาบินไปก็บินมาด้วย นะก็ต้องทำใจทุกอย่าง นะเดี๋ยวเจ้าไปไม่นานเจ้าก็ลืมป๊าเอง นะสำคัญที่สุดอยากจะบอกว่าดูแลตัวเองดีๆ นะแค่นั้นนะ take care ตัวเองดีๆใช้ชีวิตในอัตภาพนกเนี่ยอย่างมีความสุข นะ